ใจเสียเลย
เห็นพอใส่เราว่าบักซีนี่มันโอ้ยมันถึกใจเด้อบักซีนี่
ตีมัน
มามาตัวหนึ่งจนในเด็กครั้งเที่ยงมาทั้งสองเนี่ย
ตีตี
ขนาดแล้วล่ะ
เออบ่หกหกบ่มากกับ
วันที่แล้วมันมา
แต่
สี่มา
ศูนย์เนาะ
ว่าเฮาเอาซียืดไว้ก่อนเนาะ
อืมแต่สิเอาสิได
เอาที่ไว้ก่อนเรายังมาใส่บัด
เออ ถ้าหกนี่มันจะมาหกอย่างนี่มันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันมี
ภาษีว่าอันครึ่งหนึงนี่บัดนี้ใจ
เออนั่นแล้วแล้วไปไปเสียเงินน้ำมันเรา
นี่แหละ นี่แหละสร้างมันหลายสิแหละ
ย่ามกินเฮานี่กิน
วัน
มาท่วงเอาไม่ออกท่วงเอาเลยเต็มเต็ม
โอ้ย โอ้ จบเลยครับ
สามบานนี้
กัน
คันข่อยเลขเจ้านี่เทพเขาจะมาบอกดอก
หาถุงมาใส่มือ
เขาจะบอกมือแรงนี่เจ้าโทั่วมาโลด
เป็นยังหา
มืออื่น
ปลดล็อก
อืมแต่เขาข่อยเห็นเลขเจ้ามันเขามาบอกอีก เขามาย้ำอีก
ถุงมือดอกคุณอ่ะ
เมื่อกันเด้อ ข่อยลืมเราเห็นบ่นี่
ถุงคนไหนจะไปใส่ถุง
ๆอันน้องเจ้าบัด
อืมถุงไปไปเอาลมพัดไปเถอะ
มาแล้วบอกมา
นี่หลักหกก็จะมาจั่งสี่หลักหก
มาหาลูกพี่นี่ไม่เด้อมีมีมี
หลักหกก็จะมาจั่งสี่
โอ้หานี่ปัญหาตัวยายการนะ
ถ้าสี่นี่
คือว่าอั่น
ถ้าสี่นี่
เออ
แล้วว่าซั่น
เขาเสียไปบ้านดุง
มันมาสี่ศูนย์กับบ่แน่เอาสี่หนึ่ง
เอาไป คนแก่ป่วยไว้ท่าน
สี่สองสี่สาม
อืมเอาไว้ที่เขียวมันเลย
สี่แปดนี่สิกลับบ่กลับ
โอ้ย
แล้วแต่เจ้า แล้วแต่เจ้าไปเบิ่งล็อกของพวกเจ้าเองบาดที่นี่แล้วหันเลขนี่ข่อยข่อยประกันมาสักอันนี้กับสี่เออสี่ตัวนี้คันมันหนีนี่เป็นสี่เกตแล้วนี่สี่เกตตัวเดียวเกตสี่ตัวนี้นี่นี่คันมันมาอย่าว่าตัวสำคัญได้แต่ว่ามันคันมันหนีไปไปหนีจากหมู่นี่มันจะเป็นสี่เกตเกตสี่บาดที่นี่แล้วหันเลขสุนี้มาหกสามหกสามหกเจ็ดหกแปดเนี่ย อืมมีตัวนี้มาประกันหกกับสี่ต้องมาแน่นอนว่าบอด
เน้น เน้นเน้นหกกับสี่
เน้น เออเน้นหกกับสี่มาเลย
อีหยังแห้งก็กันสี่กับหก
และ คอยบอกว่าได้อันนั้นก็ได้ฮะมันคอยมันเน้นหกมันมาสี่ก็เน้นสี่มันจะมาของมันเป็นการมุสา
แล้วนี่ตาฟันเราบ่เนี่ย
บ้านนี้เขาโอ้เขาลืมไปเขาเขามาบอกให้ขึ้นนี่เนี่ยไม่ยิ่งได้อ
อืม
นี่อันเรียกคอยฝันนี่นั่นเนี่ย
หวาน
อืม ฝัน แล้วก็ขึ้นขึ้นก้อนหนึ่งเขาให้คอยหกหาเนี่ยหกหาก็หาหกกันตัวเดียวกันนั่นแหละคอยเขียนอย่างที่เนี่ยนี่นี่เลขฝันนี่นะ
จ้ะ
อืม
อันนี้เรียกฝัน
อืมคอยหาซื้อศูนย์หาว่ามีคอยเลยได้ศูนย์สี่ตัวหนึ่งบัตรลอตเตอรี่น่ะอันนี้คืออันนี้เจ้าจะไปซื้อที่กลับเบิ้งล็อกพวกเจ้าคันล็อกพวกเจ้าแม่นเนี่ยคันมักมันกลับตัวใดเจ้าพากันเรียนเอาเนี่ยเออ
เอาศูนย์หาฝันมาจังไดคือได้ศูนย์หากับหก
ฝันน่ะไม่ยิ่งไม่ยิ่งส่งศูนย์ส่งให้มาหาข่อยเนี่ย อืมบอกข่อยศูนย์หาข่อยเลี้ยวไป อืมขึ้นก้อนน่ะบอกหกหา
นี่มันคือบอกหลายโตแท้
เอาข่อยจักเหลียวข่อยฝันเนาะ
โอ้ยกับฟันหลายเหลือเกิน
เอาก็ฝันคนนอกเจ้าบ่ฝันบ่เจ้าอยู่เฮือน
บ่
บ่ลงมีทางดอกยังไปฝันที่ผู้บ่าวแต่นักบ่มีแฟนนะ
เอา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 
หืม
อ่าเที่ยวก้อนฟันมาป่าเนาะ
ว่าข่อยฝันว่าปลาปลาโมนกี่ตมมาหาข่อยเลยบัดนี้มันอยู่ซื่อข่อยจับขึ้นมามันเคเดอยู่
อืม
อ่าปลาพวกนี้ปลาขาปลาเสียมปลาดุกยนต์ข่อยบ่เอาไหลลิๆๆอยู่ข่อยจับคนตัวนี้จะว่าข่อยบอกเจ้าตัวข่อยว่ามัน81บ่ได้มัน 80 เออเออมันก็มีหลักอยู่ก็80ก็เขียนอยู่เลย80
อืม วันนี้มันแปดศูนย์เนาะตาเนาะ
81 ก็อืม
จ้ะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนี่ก็คือ
วันที่17ฉันบอกเดี๋ยวนี้
เลขเสียงวันที่สิบเจ็ดค่ะบอกวันที่สิบหกเด้
เนี่ยมันก็วางซั่น
เอามันถือวันสำคัญเขาก็เลยเลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ดที่บ่ได้เฮ็ดใหม่บ่บัดนี้
โอ้ บ่บ่เห็นแม่แต่ว่าหั่น
เอาคือไปส่งนั่นบัดนี้ออกว่าแม่นมือแม่นบ่
อืมข้อยสิเฮ็ดซะก่อน เพื่อมันความนิ่งนอน อืม แน่นอน
อืม
เออ เลข
โอ้วันนี้กินได้นี่น้ำเจ้าน่ะกินบ่ไหว
มันเป็นเอ่อวันสำคัญหยังโบราณเขาก็เลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ด
ผู้นี้เราก็บ่กินนี่เนี่ย เออเอาไปกินเจ้านั่นน่ะหวานแล้วน่ะ
เนี่ย
ฮะ
สีเนี่ย
เออ
มันแห้งมากจังเสีย
สีมาแห้งบ่บาดเนี่ย
บ่ครับมันคันสีมันมาแห้งมากจังซี่ซั่นดอก
โอ้คันสีมาแห้งมันสิมาสี่แปด
เออ อืมมันสิมาจังซี่นี่มันสิมาจังซี่น่ะพวกสีแห้งๆจังซี่
แปดยัง
โอ้
เออ
สีมาแห้ง
เออคันหกนี่มันสิมามันสิมาหกสามจังซี่มันไม่แห้งหกสามสามหกเสีย
อืม
อืมตัวมันตัวมันอันอืมตัวมันแท้มันจะไป
มาใส่ดิ
เออตามสูตรมันนั่นสนอกแต่ว่ามันตัวอื่นก็มาได้ขอยบ่อยากบอกทางทางที่มันไปขอยมันเป็นการตัวขอยก็อยากบ่อยากเสียศีลข่อย
โอ้ย มาใส่ก็ระเบิดอย่างมา
ข่อยสิว่าฟังคัก
ยาง
อืม
อืม
โอ้ได้
ข่อยก็รักษาศีลข่อยทุกคืนทุกมื้อข่อยบ่เป็นคนนั่นอืม
ฮะ
คันมันออกหลักเอาล็อกหลักไป
นั่นเลย
โอ้ยเขาจะทายเอา
อืม
คือว่ามันเบิดเลย
เลขอาจารย์นี่เลขอาจารย์ชัย
มันมาเป็นเวลานี่หนังอะไร
มันก็จานใส่
ไอ้เทีย
เลข
อืม
ก็บ่มีอยู่มันตัดไว้แต่
อาจารย์ชัยบางหนึงนี่เพิ่นปล่อย
นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นมึงเด้อเนี่ยมันสิมาซีนี่นี่สิคันสิมานี่เห็นบ่นี่นี่มันบ่เห็นเขาเขียนได้บ่เห็นบ่นี่
อืม
รู้อยู่กับเอง
อืม
มันมาแน่นอนจังซี่นะว่าหัน 30ก็มาว่าหันขอยก็บ่เอาเฮ็ดให้เจ้าซื่อ
โอ้ อืมก็บ่เฮ็ดเนาะ
อืม อืมไปหยังบ่เฮ็ดมันหลายคือ คือข้อยก็บ่อยากเฮ็ดข้อยก็ลองใจเจ้าคือกัน เจ้าที่แน่นอนกับข่อยบ่จังซี่น่ะข้อยก็อ่านเกมเหมือนกัน
แน่นอนอยู่เด้อเนี่ยเราถือแค่ได้เสีย
อืม อืม
โอ้ยจักแน่บ่แน่จักนอนบ่นอนน่ะถ่ายคลิปวิดีโอโลดน่ะเดี๋ยวนี้
อืม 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 เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย่านตั้งแต่ผู้ปล่อยน่ะล่ะบ่แน่บ่นอนเดี๋ยวนี้น่ะ
เออนั่นล่ะ
โอ้ย
ความหมายของมันน่ะ
เว้ยเนาะแม่นบ่
อืม
แม่นแม่น
อืม
ตัวนี้เนี่ยมันคันมันดีดมันไปจังซี่ซื่อนี่เออ
ก็คือแน่นอนอยู่แล้ว
ผู้ซื้อแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อืม
เออ
เนี่ยตัวนี้มันดีดไปซื่อตามหลักกันมาสีมั่งสีรถสีเนี่ย
อย่างน้อยก็เป็นร้อย
อืม
เนี่ย
โตพุ่นเนาะ
ตัวอย่างให้สี่เห็นอีกนี่นี่สี่เห็นบ่สี่หนึ่งสี่สองสี่สองสี่สามหนึ่งสี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่สี่จำกัดที่สุดสี่ตัวนี้ก็สี่แปดบางยิ่งสี่สี่แปดตัวนี้เห็นบ่เนี่ยมีตัวนี้หลักสี่
อืม
ออกกันเป็นข้อรถคันมีสี่
นี่
คันมีหกเนี่ยคันมีหกนี่เขาจะสี่เขียนที่เบิ่งเด้อ
อืม
หกหกแปด
ศูนย์บ่มีเลย
หกเก้า
อืม
เห็นบ่หกเห็นบ่อันนี้หกแปดตัวนี้ก็หกแปดที่บ่นี่
หกแปดหกเก้า
เออ ตัวนี้ตัวนี้มายังหกยังไม่ยังอีกมีหกหกตัวนี้ก็หกเจ็ดหกแปดหกเก้าคือกันนี่บ่นี่นี่ข่อยขีดให้เบิ่งสิข่อยเฮ็ดตารางให้เบิ่ง
อืม
อืมแต่ก็ฝันข่อยฝันเขาบอกว่าศูนย์หากับหกหา
นี่
อืมนี่ก็ฝัน
ยังมีศูนย์อีกอยู่
อืม
มันก็มีศูนย์
มันบ่มีก็จางมันจะก็ฝันนี่เจ้าจะฮู้จักก็บอกความฝันนี่เจ้าฟังกันเนี่ย
อืม
แต่เลขข่อยมาหกกับสี่
เออ
เลขชุดนี้มันอาจสิมาบนกับล่างก็ได้ อืมทั้งบนทั้งล่างเออมันอยู่บนอยู่ล่างบัดที่นี่ตัวเลขข่อยก็จับได้สี่กับหกมันจะออกหกยังเจ็ดยังอ้อยสี่ยังจังซี่
โอ้บ่ อยู่ในนี่ละ
อยู่นี่ล่ะเจ้าจะไปเบิดบ่นี่กูโลกเขียนเจ้าเข้าใจแล้วบ่นี่
เข้าใจแล้ว
เออคันมีสี่นี่มีสี่แปดแน่นอนนี่ก็สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ใช่ละสี่สามข่อยเออนี่สี่สามนี่อยู่จังซี่เนี่ยมันมันเกี่ยวกันอยู่จังซี่
มันเกี่ยวกันอยู่นี่ละ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอันตัวฟันนั่นก็เป็นศูนย์ห้า
ศูนย์หากับหกหาฉันเขาบอกข่อยมียิ่งนะ
มันมันก็ไม่ได้หยังกับบนล่างเนาะเลขเนาะ
เฮ้ยข่อยเฮ้ยข่อยบ่มีเมียเฮ้ยมียิ่งพวกวิญญาณมียิ่งเขาจะมาสูงสิงกับข่อยก็บ่จักละ
โอ้ยเนาะเอาเลขกัน
โอ้ มันบอก
เลขอาจารย์ใช่เด้อ
บอกเจ้าปล่อยแล้วบ่เนี่ย
เลขอาจารย์ใช้มิ่งสิล่ะ
FC แล้วบ่เนี่ย
ว่าพี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้อ
เออ เออผมมันโทษตามข่อยจ้ะ
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราปล่อยมาถึงอีกบาทนี่สิไม่แมนหำรถบาทที่นี่
เอาข่อยข่อยรักแล้วให้เฮ็ดเอา
เออ
ข่อยให้ถึงทุกงวดเนี่ยข่อยแปด
มึงนึงนี่ฝันได้แล้วนะ
ข่อยแปดล้านเปอร์เซ็นต์พวกเจ้าสิ
เออแปดล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าบ้านบอกเขาซื้อแปดเจ็ดนะมั้ง
ว่างั้นน่ะ เอาอย่าว่าผมบ่อยากบอกกันแล้ว มันผิดศีลจังวะมันผิดศีล
เอาบาดนี้ก็เพิ่นฝันว่าอ่า มีผู้หญิงมาเขียนบอกเอ้ยมาบอกว่าศูนย์หาว่าซั่นว่าศูนย์หาหกหาพะนะ
อืม
เฮาก็มาลองลองเบิ่งอ่าลองเอาไปพิจารณาเราก็ลองเอาเป็น อ่า ไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเลขอ่า คุณพอใช้เพิ่นเนาะ
ทั่วประเทศก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจด้วยจ้ะ
แต่อยู่อั่นใน.